สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 17 เดือน 2 ปี 2025 คลิปแจก Wallet ไม่นาน ไม่มีคลิปไหนเลยที่เกิน 3 นาที คือตั้งแต่ที่พี่ทำไลน์ใหม่ ตั้งไลน์ใหม่อะ รู้สึกว่านานสุดก็น่าจะ 2 นาทีหน่อยๆเองนะ บางคลิปไม่ถึงนาทีด้วย ก็ขอความกรุณาดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ จะได้ไม่ต้องถามในสิ่งที่พี่บอกไปแล้ว คือบางครั้งคอมเมนต์มาพี่ก็ไม่ได้ตอบหรอก พี่ไม่รู้จะตอบอะไร <laughs> นะคะอ่ะประมาณนี้ วันนี้การแจกของเราก็เหมือนเดิมนะคะ แอดไลน์วันนี้โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกคือคำนี้นะคะคำว่า Paradox ส่วนเวลาวันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 22 นาฬิกา 7 นาทีใครดูจบแล้วก็ไปพิมพ์รอได้เลย ใครมาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป